เสียงมันก่อนบัดนี้นะ โหล เสียงมันวะเนี่ย
เออ
ได้แล้วว่าเวียกแต่กูบอกไปหา
แล้วเวียกจะมึงอะไรวะ
มึงมาหากูเด้อ
เออ
เดี๋ยวกูไปหามึงเด้อ
เออ ตาย
เออโอเค โอ้เสีย มาเลยบ่
เออกูมาแล้วเสีย
เสียมานั่งเออ มามามา โอ้เสียสบายดีบ่เสีย
เออเสียกูสบายดี
มีเวียกบ่
เออก็มีเวียกอยู่
โตมีเวียกอิหยังมาหา
กูสาธิตโตหากูขอเบอร์กูได้มาแล้วเด้อ
ใส่เสีย
เบอร์โทรที่มึงอยากได้สิเอาบ่เสียเบอร์นี่
มึงก็ว่าไปแล้วของกูมัก
ฮ่าฮ่าสนักมีของแลกเปลี่ยน
ว่ามามึงอยากได้หยังเชียว
เงินเสียเฮาว่ากัน
ก็ได้ถ้าได้เลยเชียว
แต่เงินมึงมีหลายส่ำใด
กูก็มีปันนี่แหละเชียวดิเอาเชียวมึงสิเลือกใบได้
ใบพันหนึ่งนี่แหละใบใหญ่สุดเลยนี่ใบนี้แหละที่เหมาะสมกับคอย
เอาใบนั่นบ่เชียว
เออ งูอีหลี กูได้เงินแล้วกูกลับก่อนเด้อเสียว
เก็บบ่สมโอนี่บ่
มึงสิก็บอกอยู่เฮือนกูก็มีแหละ
บ่ดอกมึง เมื่อเมื่อเมื่อจะไม่มาโง่แหละเนาะ
กลับก่อนเด้อเสียว
บ้าเสียวกูนี่โง่อีหลี